เปิดมุมมองคนเวียดนามวันนี้ครับเป็นเรื่องในระดับของคนค้าขายที่เขามองเห็นนะครับว่าทำไมการค้าขายกับเมืองไทยเป็นอะไรที่ราบรื่นมากกว่ากัมพูชาทั้งที่กัมพูชานี่อยู่ใกล้กับเวียดนามเลยมีการกล่าวถึงในเรื่องนี้ครับว่าค้าขายกับคนไทยมันคือความสบายใจ ทุกอย่างเป็นระบบ แต่ค้าขายกับคนกัมพูชา ในบางสถานการณ์คือก็ต้องลุ้นอยู่เหมือนกันว่าแต่ละวันจะเกิดอะไรขึ้น มันเหมือนกับว่าเป็นความเชื่อใจในวัฒนธรรมการค้าที่แตกต่างและเป็นเรื่องของพฤติกรรมการค้าการขายที่มันคาดเดาไม่ได้ด้วย ผมว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นคำชมนะครับคนเวียดนามเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยจะมีระบบความเชื่อใจทางวัฒนธรรม คือถ้าพูดถึงข้อตกลงค้าขายกันก็คือข้อตกลงเงินก็คือเงินคำพูดมีน้ำหนัก คือเขาบอกนะครับว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนบ้านเขามันถึงมีความเปลี่ยนแปลงทีหลังแบบไม่มีเหตุผลมากกว่ามันน่าจะเป็นวัฒนธรรมการค้าขายที่อยู่ข้างในหรือไม่ โดยมีเรื่องที่ถูกกล่าวถึงนะครับว่าสิ่งที่ไทยเป็นนั้นถ้าตกลงราคากันได้แล้ว คือไม่ค่อยมีใครมาเปลี่ยนทีหลังแบบไม่มีเหตุผลหรอก คนไทยมักจะให้เกียรติในการเจรจา แล้วก็ไม่กดดันแบบกระทันหัน ถ้าคนไทยผิดนัดคนไทยก็จะขอโทษหรืออธิบายไม่หายเงียบไปดื้อๆแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้ถูกกล่าวถึงในมุมมองของเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียงด้วย คนเวียดนามนะครับเขาก็มีมุมมองนี้ครับว่าเขารู้สึกว่าคนกัมพูชาเนี่ย วัฒนธรรมการค้าก็จะเป็นในลักษณะแบบปากเปล่าอยู่เยอะ หรือไม่ก็เป็นความสัมพันธ์นำหน้าไปสักหน่อยก็คืออาจจะมี connection เชื่อมโยงกัน เรื่องระบบอะไรที่มันเป็นระบบเป๊ะๆเนี่ยเป็นเรื่องรองลงมาเลย ในมุมมองนี้นะครับถูกกล่าวถึงว่าคือพอเป็นกัมพูชาเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนที่ดีลค้าขายด้วย จะทำให้รู้สึกมั่นใจในการที่จะทำธุรกิจ ปัญหาที่เจอจากพ่อค้าแม่ค้าในกัมพูชาก็คืออย่างเช่นมันตรงกันข้ามกับไทยอย่างเรื่องที่ว่าไปก็คือการตกลงซื้อขาย โดยชาวเวียดนามคนนี้นะครับเขาก็เล่าประสบการณ์ส่วนตัวนะว่าเขาเคยตกลงซื้อขายกันแล้วแต่วันส่งของดันไม่มาตามนัดและก็ไม่แจ้งล่วงหน้าและมีโอกาสเจอได้บ่อยด้วย บางรายก็ขอต่อรองราคาใหม่กันเฉยเลยหน้างาน ทั้งที่ตกลงกันไว้แล้ว โดยในความเห็นนะครับเขาบอกว่า คือการค้ากับคนกัมพูชาจะมีลักษณะแตกต่าง อยู่ตรงที่มันต้องลุ้นอยู่สักหน่อยนึง คือจากที่มันจะคาดเดาได้มันจะมีบางอย่างให้ลุ้นในบางขั้นตอน ถ้าเจอคนที่ดีก็ดีไปแต่ถ้าเจอคนที่เขาไม่แฟร์ นั่นอาจจะทำให้การค้าเสียหายได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มีคนมาให้ความเห็นมุมมองนี้นะครับว่ามันเกิดจากการที่ เป็นความไม่เป็นระบบในกัมพูชาก็เลยทำให้การดีลกันค้ากันขายมันเลยเชื่อใจได้ยาก อย่างธุรกิจจากทางฝั่งไทยเนี่ยส่วนใหญ่ที่ดีลกันนำสินค้าไทยมาขายเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะไม่ใช่คนตัวเล็กตัวน้อย ทีนี้พอเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่มันจะมีระบบธุรกิจที่เป็นแบบมาตรฐานสากล อย่างเช่นการเปิดใบเสนอราคาใบสั่งซื้อสัญญาซื้อขายอะไรเป็นจริงเป็นจัง คือเขาก็พูดได้เห็นภาพนะครับว่าไทยก็จะเป็นลักษณะของบริษัทแบบใหญ่โตมาก แต่นี่ในกัมพูชาบางทีคนเวียดนามเขาก็อธิบายว่าบางทีมันต้องไปดีลสินค้ากับพ่อค้าคนกลางหรือว่าคนตัวเล็กๆลงมาหน่อยแน่นอนว่าพ่อค้าหลายรายเนี่ย ยังใช้วิธีการพูดคุยสั่งสินค้าผ่านโทรศัพท์หรือแม้กระทั่ง ส่งข้อความส่งแชทหากันเพื่อสั่งสินค้าแบบเป็นล็อตใหญ่เลยแต่ว่าทำแบบชิลมากอย่างกับสั่ง อาหารตามสั่งอะไรแบบนั้นเลย โดยเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าพอเป็นกัมพูชาก็เลยไม่ค่อยเป็นทางการมากนักบางทีเอกสารไม่มีแต่ถ้ามีปัญหาผิดพลาดกันขึ้นมาเนี่ยก็ไม่มีหลักฐานอะไรกันเลย หรือว่าแม้กระทั่งระบบบัญชีของร้านค้าเขาก็ไม่ได้เป็นระบบระเบียบจริงจัง ไม่มีใบรับของไม่มีสลิปด้วยซ้ำนะสำหรับบางคน จากความคิดเห็นหนึ่งครับบอกว่า นั่นทำให้ผมมีมุมมองต่อพ่อค้าในกัมพูชาต่างจากไทยค่อนข้างมากการค้าขายในกัมพูชาคือต้องใช้ความไว้ใจมากกว่าหลักฐานซะอีก มีเรื่องหนึ่งนะครับที่ถูกกล่าวถึงครับเขาบอกว่า คนกัมพูชาบางกลุ่มเขาพูดง่ายนะแต่ว่าทำยากพอทำจริงๆ ตัวอย่างที่เจอแล้วก็คาดเดาได้ยากกว่าการค้ากับคนไทยมากๆอย่างเช่น ผมเคยเจอกับสถานการณ์ที่สั่งของแล้วบอกว่าจะเอา500ชิ้นแต่พอถึงเวลาจริงเขาเอาแค่50แล้วก็ที่เหลือหายเงียบไปเลย อีกกรณีคือนัดเจรจาในวันพุธ พอถึงเวลาดันยกเลิกเพราะไปธุระแล้วก็ไม่แจ้งกันล่วงหน้าด้วย ความต่างที่เจอจากในไทย คนไทยนะแม้ว่าจะมีปัญหากันอยู่บ้างนะการค้าขายย่อมมีปัญหาติดปัญหากันอยู่แล้ว แต่โดยรวมคนไทยเวลาดีลหรือว่าติดต่อค้าขายกันคนไทยให้เกียรติมากๆเลยให้เกียรติคนแปลกหน้าให้เกียรติคนเวียดนามมากๆด้วย และพวกเขา ค่อนข้างจะรักษาเกียรติของตนเองและก็ผู้ค้าด้วยกัน การเลื่อนนัดดูจะมีมารยาทและมีคำอธิบายนั่นคือสิ่งที่คนไทยทำ และต้องไม่เป็นเรื่องที่ขอกันมากเกินไปด้วย เรื่องนี้นะครับทำให้มีคำชมจากคนเวียดนามนะเขาพูดถึงในมุมมองนี้นะครับว่า เป็นเพราะสภาพการค้าการขายในเมืองไทยมันเป็นจริงเป็นจังมากกว่าเศรษฐกิจเติบโตนั่นสอนให้คนค้าขายเป็นมืออาชีพ เอาอันนี้เขาก็พูดถึงตั้งแต่ในยุคก่อนหน้านะครับก็คือไทยมีการเติบโตทางเศรษฐกิจมาอย่างยาวนานเขาก็เลยมองเห็นในมุมมองนี้นะครับว่านี่แหละเป็นผลจากการเติบโตตั้งแต่ในยุคก่อนหน้านั้นส่งผลให้คนไทยนะหรือว่าลักษณะการค้าขายของคนไทยมันสอนคนให้ค้าขายเป็นมืออาชีพมากกว่าเยอะ อันนี้ก็พูดถึงกรณีเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านนะครับว่า มันต่างกันตรงที่ตลาดกัมพูชาก็เพิ่งจะมาเติบโตในช่วงหลังๆนี่เองแต่ว่าในไทยเนี่ยผ่านเวลามาอย่างยาวนานจนสอนให้คนค้าขายเป็น นี่คือภาพที่คนเวียดนามมองเห็นนะครับ มีมุมมองแยกย่อยออกไปนะครับก็กล่าวถึงในเรื่องนี้นะว่ามันต่างจากบางร้านค้าที่ผมเจอในกัมพูชาอยู่นะ อย่างส่งของในบางทีเขาทำของทำบรรจุภัณฑ์มามันเรียกว่าไม่มีบรรจุภัณฑ์มากกว่ามันเรียกว่ามันเป็นซองใสซะมากกว่า มันไม่ได้มีบรรจุภัณฑ์แบบเป็นจริงเป็นจังแบบที่เกิดขึ้นจากสินค้าไทยเลย แล้วก็พนักงานขายเขาอาจจะไม่ได้ถูก train มา แต่ว่าไทยเนี่ยแม้กระทั่งคนส่งของน่าจะถูก train มาด้วยซ้ำละมั้งว่าจะต้องบริการอะไรดีอย่างไรเขาเอามาตรฐานแบบนั้นที่มีอยู่ในเมืองไทยมาใช้แม้กระทั่งขนสินค้าข้ามประเทศโผล่มาเวียดนามคนไทยก็ยังให้บริการเหมือนอยู่ที่เมืองไทยเป๊ะๆเลย อันนี้ก็พูดให้เห็นภาพนะครับว่า ท่านผู้ชมลองนึกภาพนะบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆเวลาส่งของเนี่ยโอ้โหมารยาทดีมากอย่างกับ train มาอะไรแบบเนี้ยทีนี้เขาบอกว่าเขาเจอสิ่งนี้ในเวียดนามด้วยจนแบบขนส่งสินค้าไปถึงเวียดนาม คนไทยก็ยังบริการในแบบมาตรฐานของไทยแบบเดิมแม้จะอยู่คนละประเทศก็ตามก็คือข้ามประเทศไปแล้ว มีเรื่องนึงนะครับที่ถูกกล่าวถึงอีกนะครับบอกว่าจริงๆพ่อค้าแม่ค้าเวียดนามนะไม่ใช่คนระแวงนะ แต่ผมคิดว่า ในยุคสมัยใหม่เนี่ยคนเวียดนามค้าขายก็ไม่อยากจะเสียเวลาเสียเงินเสียทองเพราะความไม่แน่นอน มันเลยกลายเป็นว่าดีลสินค้ากับไทยเรียกได้ว่าขนส่งมาตามเส้นทางต่างๆ ถึงแล้วก็ไว้วางใจได้จะมาทางลาวหรือจะเป็นทางกัมพูชาก็แล้วแต่เลย ประเทศไทยคือประเทศที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจในการทำธุรกิจ กัมพูชานั้นแม้จะอยู่ใกล้กันอาจจะดูคุยง่ายแต่ก็ต้องพึ่งโชคอยู่เหมือนกัน โดยจากความคิดเห็นหนึ่งนะครับก็พูดในมุมมองนี้นะว่า เพราะสุดท้ายความไว้วางใจคือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดในการค้าขาย และประเทศไทยมีสิ่งนี้ในสายเลือดมากกว่าอย่างปฏิเสธไม่ได้ อันนี้ก็ชมไทยอีกแล้วนะว่า มีสิ่งนี้ในสายเลือดโอ้โห เอามาในมุมมองนี้ไปเลยนะครับว่ามันอยู่ในสายเลือดไปแล้ว ขณะเดียวกันนะครับก็มีการกล่าวถึงในแง่ของการที่ไทยเหนือกว่าได้ตั้งแต่เครือข่ายถนนแล้ว อันนี้อาจจะดูไม่เกี่ยวนะแต่มันก็เกี่ยวในที่สุดเพราะมันเชื่อมโยงการขนส่งไปที่เวียดนามนะครับ โดยมีการพูดถึงเครือข่ายถนนในไทยนั่นคือหลอดเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจทั้งหมดทั้งมวลเลย ผมชอบค้าขายกับคนไทย มันอาจจะไม่เกี่ยวกันโดยตรงแต่การขนส่งสินค้าลองนึกภาพแล้วกันนะไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ มีถนนมอเตอร์เวย์เชื่อมภาคเหนือกลางตะวันออกใต้อย่างเป็นระบบมากๆนั่นคือสิ่งที่ผมเห็น เขาก็กล่าวถึงนะครับว่าเขาชอบที่ไทยนะมีถนน4เลน6เลนกระจายทั่วจังหวัด คือมันไม่ใช่แค่สายหลัก มีการกล่าวถึงถนนสายที่เป็นทางหลวงอาเซียนนะครับ คือพวก AH1 AH2 อะไรพวกเนี้ย คือเขาบอกว่าผ่านไทยนั่นนะทำให้ไทยดูกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่ง ของทั้ง CLMV กัมพูชาลาวเมียนมาเวียดนาม ทุกจังหวัดมีถนนเข้าออกได้หลายเส้นถ้าเส้นหนึ่งเสียอีกเส้นก็ไปได้แค่การขนส่งนี้ชนะทุกประเทศแล้ว โดยมีความคิดเห็นหนึ่งนะครับก็บอกว่าลาวเวียดนามพม่าเนี่ย ต่างใช้ไทยนี่แหละเป็นเส้นทางผ่านสินค้าสำคัญ ถึงแน่นอนและก็เร็วอย่างแน่นอน แต่ไม่อยากนึกสภาพตอนขนจากเวียดนาม ไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียงนั่นแหละคือจุดที่น่าห่วงเลยทีเดียว มีการกล่าวถึงถนนทางฝั่งของกัมพูชาบ้างนะครับว่า คือจนถึงทุกวันนี้ถนนสายหลักในกัมพูชา ยังมีลักษณะเป็น2เลนสวนกันในหลายพื้นที่อยู่เลย มันคล้ายๆกับเวียดนามในช่วงที่ไม่ได้อยู่ใกล้เมืองใหญ่ น่าเสียดายที่ถนนมักขาดในช่วงฤดูฝนบางจุดนะมันยังเป็นจุดที่ต้องเดินทางล่าช้าอยู่เลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มีการกล่าวถึงในเรื่องนี้นะครับว่า คุณดูอย่างในประเทศไทย ค่าขนส่งพัสดุถึงหน้าบ้านมันราคาเริ่มต้นเพียง 20-30 บาทยังมีให้เห็นตลาดอีคอมเมิร์ซโตการขายออนไลน์โตแต่คนเวียดนามไม่ได้สนใจตลาดในกัมพูชาเลยอันนี้ก็หมายถึงในมุมของคนที่จะส่งสินค้าเล็กๆน้อยๆ ไปขายตามพื้นที่ต่างๆในกัมพูชานะครับเขาบอกว่าพอเป็นในกัมพูชาน่ะ การส่งสินค้าข้ามจังหวัดอาจจะต้องรอรวมรอบหรือไม่ก็ต้องจ้างรถเองเพื่อไปส่งทั้งคัน ค่าจ่ายต่อระยะทางมันสูงกว่า อันนี้ก็พูดถึงกรณีของการส่งของเล็กๆน้อยๆนะแบบว่าข้ามชายแดนไปแล้วก็ไปส่งของให้ในประเทศนั้นส่งต่อกันอีกที คือเขาก็พูดถึงเมืองไทยนะครับว่ามันมีค่าส่งพัสดุที่ถูกแล้ว แล้วก็ทำให้คนเวียดนามเนี่ยโอ้โหไปที่เมืองไทยจะขายของออนไลน์ก็ทำได้ง่ายมากๆอันนี้เป็นในมุมของระดับบุคคลแล้วมั้งเนี่ยไม่ใช่ร้านค้าใหญ่แล้วแหละ ทีนี้มันยังไม่จบที่ตรงนี้นะครับก็มีอีกประสบการณ์ของคนเวียดนามในที่พยายามค้าขายกับคนธรรมดาทั้งในไทยกับกัมพูชาก็เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้เพิ่มเติมด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมเล่าจากความเห็นหนึ่งก่อนเลยแล้วกันนะครับเขาบอกว่าคนธรรมดาในไทยคือกลุ่มลูกค้าที่เข้าใจระบบตลาดและพร้อมจ่ายเพื่อความพึงพอใจแต่คนธรรมดาในกัมพูชาหลายครั้งนะถ้าจะส่งไปค้าขายส่งสินค้าเข้าไปโอ้โหมันสร้างความคาดเดาไม่ได้จนทำให้พ่อค้าเองต้องท้อถอย มีการกล่าวถึงสถานการณ์หนึ่งนะครับบอกว่า เคยไปขายสินค้าในกัมพูชาลูกค้าขอของบอกเอาชัวร์แต่หายไปเฉยเนี่ยนี่คือสถานการณ์คลาสสิก เรื่องมาเริ่มมาจากการที่มีลูกค้ารายย่อยคนหนึ่งในเสียมเรียบ เขาบอกว่ามีคนขอให้เขานะครับส่งกระเป๋าแฟชั่นจากเวียดนามเนี่ยแหละไป20ใบบอกว่ามันขายต่อได้แน่นอนอันนี้คือการติดต่อซื้อขายจากทางกัมพูชาแต่ว่าขอมัดจำทีหลัง เขาบอกว่าเขานะครับตกลงที่จะส่งให้เพราะเห็นว่าน่าจะเป็นลูกค้าที่ไว้วางใจได้แต่พอ ของไปถึงรถตู้โอ้โหโทรไม่รับหายเงียบไปเลย สุดท้ายคนขายจากเวียดนามเนี่ยเสียค่าส่งขนส่งเองแล้วก็ของค้างอยู่ที่ชายแดน ทีนี้มีการกล่าวถึงนะครับว่ากรณีคล้ายๆกันเขาเคยส่งของไปให้ลูกค้าทางฝั่งไทยนะครับ สถานการณ์มันกลับต่างนะทุกอย่างราบรื่นอาจจะเพราะกำลังซื้อคนไทยพร้อมจ่ายหรือไม่ กรณีลูกค้าของคนไทยนะครับเขาบอกว่าร้านของเขาเนี่ยเจอคนสั่งผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนี่แหละก็คือสั่งผ่านเพจหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ แล้วก็มีธรรมเนียมว่าถ้ายืนยันก็จะโอนก่อนหรือไม่ก็บอกตรงๆว่ายังลังเลนั่นคือสิ่งที่คนไทยซื้อขายคือถ้าพูดง่ายๆนะถ้าพร้อมซื้อก็จะพร้อมจัดการจ่ายเงินเลย คืออันนี้คนเวียดนามพยายามบอกถึงลักษณะของคนไทยนะครับว่าคือถ้าจะอยากได้สินค้านั้นมากๆนะคนไทยแทบจะจ่ายเงินให้ก่อนเลยอันนี้คือข้อแตกต่างที่มันชัดๆโดยก็บอกนะครับว่าเผลอๆคนไทยเราจะถามจ่ายเงินเองด้วยซ้ำอันนี้ซื้อขายข้ามประเทศนะก็จะมีวิธีจ่ายเงินชำระเงินในแบบที่แตกต่างกันออกไปนะครับเขาก็พูดถึงพฤติกรรมนี้ที่เห็นจากคนไทยนะครับเวลาคนไทยจะซื้อของในถามจ่ายเงินก่อน ก็เลยเอาเรื่องนี้มากล่าวถึงนะครับ มีมุมมองหนึ่งนะครับบอกว่าคนไทยเนี่ยต่อรองราคาพอเป็นพิธีแล้วก็ต่อรองในระดับที่ยังเคารพให้เกียรติคนขายนะไม่ใช่ต่อรองแบบโอ้โหปวดหัวเลยอะไรแบบเนี้ย ขณะที่เพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ใกล้เคียงเขาบอกว่า ด้วยความที่คนน่ะกำลังซื้อไม่สูงเท่าคนก็เลยมองว่าราคาคือทุกสิ่งทุกอย่าง โดยคนจากเพื่อนบ้านนะครับก็บอกว่าเวลาลูกค้าจากเพื่อนบ้านซื้อเนี่ย เขาต่อรองแบบไม่สนใจเรื่องต้นทุนเลย <laughs> ว่ามันถึงต้นทุนได้เท่าไหร่อะไรแบบนี้มัน ไปได้เท่าไหร่แต่ว่าต่อรองให้ราคาเปรียบเสมือนเป็นทุกอย่างหรือบางคนไม่ได้คิดถึงเรื่องกำไรที่เหมาะสมกับผู้ค้าเลยด้วยซ้ำ ลักษณะการต่อรองมันต่างจากคนไทยมากๆอันนี้ก็กล่าวถึงนะครับว่าคนไทยต่อรองราคาเอาแค่พอเป็นพิธีแล้วก็ ยังค่อนข้างจะให้เกียรติคนขายอยู่นั่นเอง มีในอีกมุมมองหนึ่งนะครับก็มีชาวเวียดนามที่กล่าวถึงในเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะเรื่องต่อรองเนี่ย โดยในอีกมุมมองครับบอกว่าคนไทยต่อรองราคาให้เกียรติของดีเขาใช้คำนี้มานะครับก็คือ ถ้าของคุณดีเนี่ยคนไทยต่อรองราคาอยู่นะแต่ว่าก็จะให้เกียรติของ ที่ดีด้วยคือมันเหมาะสมกับความเป็นของชิ้นนั้นไม่ใช่จะเอาถูกอย่างเดียว แต่บางคนนะครับก็กล่าวถึงบางคนต่อเพราะธรรมเนียมหรือบ้างเนี่ย แต่ถ้าพ่อค้าอธิบายคุณภาพกลุ่มลูกค้าทางฝั่งไทยเนี่ยหลายๆคนจะบอกว่า พวกเขาเอาแล้วก็ให้เกียรติและก็พอใจที่จะซื้อแต่ถ้าเป็นจากในบางประเทศเขาจะบอกว่าอ๋อเข้าใจแล้วงั้นเอาไว้ลดรอบหน้าแล้วกันนะวันนี้ ราคานี้ขายไปก่อนแล้วกันแต่ว่ายังไม่ซื้อ <laughs> โอ้ย นี่ก็เป็นสถานการณ์นะครับที่คนเวียดนามก็เล่าเกี่ยวกับการค้าขาย กับลูกค้าระดับทั่วๆไปนี่แหละ มีเรื่องสุดท้ายนะครับก็มีการกล่าวถึงในกรณีที่แบบรับของไปก่อนแล้ว ไม่จ่ายหรือจ่ายช้าเกิน เรื่องนี้นะครับพ่อค้าชาวเวียดนามนะครับก็มองในมุมนี้ว่าเขาเคยขายสินค้าในตลาดพื้นบ้านธรรมดาเลยในกัมพูชานะ แต่ทีนี้เนี่ยในตลาดพื้นบ้านมีคนขอเอาสินค้าไปขายก่อนโดยอ้างว่าขายหมดแล้วก็จะจ่าย ปรากฏว่าเมื่อถึงวันนัดจ่ายเนี่ยกลับบอกว่ายังขายไม่หมดขอผ่อนไปอีกสัปดาห์ แล้วก็อีกสัปดาห์ก็ไม่ตอบ เรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยคือถ้าไม่สนิทจริงเขาจะไม่กล้าขอเครดิตอะไรแบบนี้เลยนะ แต่ว่าถ้าเป็นในเพื่อนบ้านด้วยความที่ ต้นทุนในการลงทุนอาจจะน้อยกว่าเขากล้าที่จะขอมากกว่าอยู่แล้ว เรื่องนี้ครับทำให้เห็นว่าลูกค้าไทยเนี่ย รู้ขอบเขตของตนเองนะนั่นคือสิ่งที่คนเวียดนามมองเห็น เขามองว่าคนไทยเนี่ยรู้ว่าเท่าไหร่ถึงจะได้ แต่ว่าพอเป็นทางฝั่งเพื่อนบ้านเนี่ยก็จะเอาให้สุดในเรื่องของราคาเลย วันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ ทั้งหมดคือการเรียบเรียงเล่าสู่กันฟังในสไตล์ผมนะครับ ฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยที่ผมใส่ล่างเช่นเคยด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ